สวัสดีครับโรงกลึงสันติการช่างและโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับแล้วเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะครับที่ อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้นะครับวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาช่วงเช้านะครับเวลาประมาณสองโมงเช้านะครับเราทำการจัดส่งโรตารี่นะครับ ของบริษัทฟาร์มเทคนะครับตัวนี้นะครับใส่กับรถไถนะครับคูโบต้า แอล สามสี่ แอล สามหก แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แอล สี่ ศูนย์ สอง แปด ได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นยาม่าก็จะเป็น นะครับสามห้า สามเก้าได้นะครับโรตารี่นะครับโรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับนะครับรุ่นนี้นะครับรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทเลยนะครับที่ของบริษัทฟาร์มเทคนะครับมีหลายจุดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าได้เลยนะครับมีหน้าร้านอยู่จริงนะครับอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ครับนี่คือวิธีการเอาลงนะครับของร้านเรานะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเอาลงวิธีง่ายนะครับโดยโลกประกอบนะครับโดยพี่เบิร์ดบัวใหญ่ของเรานะครับประจำเลยนะครับ นี่ครับลงจากรถแล้วแล้วก็มาสาวลอกลงนะครับแบบนี้นะครับทุกตัวนะครับ ลงไปเรียบร้อยนะครับลงเสร็จแล้วแล้วก็เก็บลอก เก็บขาลอกขึ้นรถนะครับแบบง่ายแบบประกอบได้นะครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับตัวนี้นะครับใส่ได้นะครับ นี่จับคู่กันเลยทางร้านเรานะครับมา บริการจัดส่งถึงที่แล้วก็ประกอบให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับถึงบ้านลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับใส่กับรถไถ นะครับ โควต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับเป็นโรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับส่งให้กับคุณพี่นะครับ อัมพันธ์กำแล่นะครับตำบลหนองแวงอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผม
นะครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์สอบถามนิดนึงครับก่อนจะรีวิวเรื่องการใช้งานแล้วก็เรื่องการรับประกันนะครับโทษนะครับตัวนี้นะครับ ที่ซื้อนี่เพื่อนบ้าน แนะนำใช่ไหมครับ
ครับเพิ่นมาแนะนำกับเพิ่นเพิ่นเอาไปใส่สั่งมาก็เลยบอกเพิ่นสั่งให้ครับ
ครับเพื่อน ครับเพราะว่าตัวที่แล้วแกก็สั่งจากผมเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับสั่งจากผมแล้วก็เห็นเขาใช้งานนะครับเรื่องการใช้งานใช้ดีนะครับสีสันสวยงามเนาะ
ครับผมสี
ก็เลยถูก
งามๆก็เลยห้อยเขาท่าตัวซะเนี่ย <laughs> ครับ
ครับส่งเลยครับเราก็มาส่งให้เนาะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราทำการจะส่งแบบไม่ต้องมีมัดจำนะครับ ครับมาถึงแล้วก็ค่อยเก็บตังค์ไปทางหรือเราจะปั่นลองปั่นดูปั่นดูเรียบร้อยนะครับพอใจค่อยจ่ายเงินนะครับครับโอเคแล้วก็นะครับตอนที่เห็นเพื่อนบ้านใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงครับ
ครับผม ปลายทาง ก็เกิดดีครับเห็นมันงาม
ปั่น หางามแล้วก็ปั่นดินเรียบดีนะ
ใส่ มันดีครับ
ละเอียดนะ
ครับ
ครับ
ดีดีก็เลยตัดสินใจสั่ง
ครับ ตัดสินใจสั่งให้
ครับผมให้เพิ่นสั่งให้
ให้เพื่อนบ้านสั่งให้
ครับ
นะครับสั่งไปเมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบสอง
ครับ ได้เลย
ประมาณเวลาประมาณตอนนี้สิบเอ็ดโมงมาถึงแล้วนะครับไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเรามาถึงเลยส่งรวดเร็วทันใจนะครับเราจะขอแนะนำเรื่องการใช้งานแล้วก็เรื่องการรับประกันนะครับครับโอเคเริ่มจากฝั่งทางคุณพี่ก่อนก็ได้ครับ
ครับผมไว้
ครับตัวนี้นะครับเป็นห้องโซ่นะครับเป็นเป็นระบบตั้งโซ่อัตโนมัตินะครับไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับโซ่เป็นเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับแบบข้อหนาหนาพิเศษจากทางบริษัทฟาร์มเทคเลยนะครับแล้วก็ขาสกีนะครับปรับตั้งได้สี่ระดับ นะครับเราสามารถปรับได้จะเอาขึ้นจะเอาเข้าลึกจะเอาเข้าตื้นแล้วปรับรูนี้ได้นะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นระบบ S curve นะครับเป็นรูปตัว S นะครับปั่นได้ทั้งนาและไร่นะครับปั่นได้ทั้งดินแห้งและดินน้ำนะครับทั้งดินแห้งและดินน้ำนะครับขาสปริงตัวนี้นะครับปรับตั้งได้หลายรูหลายระดับนะครับ นะครับตากล้องครับดูทางนี้ก็ได้ครับนี่ ปรับได้หลายระดับ ครับนี่ นะครับเราจะเปิดขึ้นแล้วก็ ยกฝาขึ้นครับแล้วก็เสียบสลักตัวนี้ครับ เปิดขึ้นแล้วก็เสียบเปิดเป็นเก้าสิบองศาได้ นะครับฝาท้ายเป็นตัว เอสฝาท้ายนะครับสองชั้นนะครับชั้นละสามมิลรวมเป็นหกมิลนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นใหญ่สามมิลแผ่นที่สองเสริมมาตรงขาสปริงนะครับกันฉีกกันขาดนะครับทางบริษัทแก้ไขมาให้เรียบร้อยนะครับกันฉีกกันขาดเรียบร้อยแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์เป็นระบบหัวเกียร์ใหญ่นะครับหัวเกียร์ใหญ่ลูกปืนใหญ่เฟืองใหญ่เฟืองแบบเฉียงนะครับเฟืองแบบเฉียงดีตรงไหนครับเฟืองแบบเฉียงลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสได้ดี นะครับตัวนี้หัวเกียร์นะครับตีตาของบริษัทฟาร์มเทคเลยโดยเฉพาะนะครับไม่ได้เอาของยี่ห้ออื่นมาใส่ นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เรื่อง นะครับ ครับตัวนี้นะครับเป็นโรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะครับรุ่น Super Gen T นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทฟาร์มเทคตัวรุ่นใหม่ดูตรงไหนครับดูรุ่นใหม่จะมีตาแมวดูระดับน้ำมันนะครับตัวนี้นะครับดูเวลาน้ำมันแห้งน้ำมันขาดน้ำมันดำดูตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จุกตรงนี้จะเป็นจุกเกลียว นะครับเป็นจุกเกลียวแล้วนะครับนี่ทางด้านนี้นะครับ นี่จะเป็นจุกเกลียวนะครับมีรูระบายอากาศออกนะครับกันซีลรั่วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุกเกลียวเหมือนกันนะครับตัวห้องโซ่ นะครับมี เป็นจุกเกลียวและรูระบายอากาศออกนะครับกันน้ำมันรั่วกันน้ำมันซึมได้นะครับแล้วก็นี่นะครับอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เรามองเห็นเลยนะครับตัวแถบสีตัวนี้นะครับจะเป็นสะท้อนแสงนะครับเวลาไฟส่องมานะครับจะเห็นเป็นสะท้อนแสงนะครับนี่ทางด้านนี้ก็จะสะท้อนแสง ทางด้านนี้ก็สะท้อนแสงนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับการใช้งานของเรานะครับเวลาขับรถกลับบ้านนะครับฝั่งทางด้านนี้นะครับเป็นเสื้อลูกปืนใหญ่นะครับเป็นลูกปืนใหญ่นะครับพิเศษจากทางร้านเรานะครับเราทำหัวอัจระบีมาให้นะครับหัวอัจระบีเราทำมาให้นะครับสามารถใส่ได้ทั้งจระบีและน้ำมัน นะครับแต่ตอนนี้เราเติมมาให้เรียบร้อยนะครับพิเศษจากทางร้านเราเลยเราจะทำหัวจระบีมาให้ รับประกันนะครับรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับมีเบอร์โทรฝ่ายเทคนิคสินค้าฝ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วก็เป็นเพจสินค้า นะครับมีเรียบร้อยนะครับเป็นเพจสินค้าเรามีนะครับเรื่องของแถมนะครับ แถมยอยนะครับ แถมยอยปั่น นะครับจากทางบริษัทมาเลยแล้วก็แถมสลักครบทั้งสามนะครับ แถมสลักครบทั้งสามแล้วก็เรื่องการรับประกันนะครับเราจะเขียนใบรับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับทุกครั้งนะครับส่วนหนึ่งเราจะส่งคืนบริษัทนะครับส่วนหนึ่งเราจะ เก็บไว้ให้กับคุณลูกค้าเรื่องการรับประกันนะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับจากทางบริษัทแล้วก็ที่สำคัญนะครับแถมเสื้อจากทางบริษัทฟาร์มเทคหนึ่งตัวแล้วก็เสื้อจากทางโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์หนึ่งตัว นะครับ นะครับท่านใดนะครับมีข่าวดีแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับสนใจโรตารี่นะครับจากทางร้านเรานะครับเงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศท่านใดสนใจนะครับอยากสอบถามว่าสาขาไหนอยู่ใกล้บ้านนะครับโทรสอบถามเราได้เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับวันนี้นะครับท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามและกดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรท่านอื่นได้เห็นนะครับว่าวันนี้นะครับสามารถเข้าถึงได้แล้วนะครับโรตารี่ใครพังโรตารี่ใครเสียไม่อยากซ่อมนะครับสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับวันนี้นะครับสินเชื่อศักดิ์สยามบริการดีมากนะครับ สามารถโทรสอบถามเราได้เลยนะครับที่เบอร์โทรเบื้องต้นนะครับ ขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ วันนี้ผมเอามาส่งผม อธิบายเรื่องการใช้งานรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเป็นแต่ใส่ง่ายก็ต้องไปลองเบิ่งจักรอบกัน
ครับ ก็จะลองปั่นดูเนาะ
อืมครับไปลองจักรอบกัน
วันนี้เราจะไปลองปั่นดูเลยใช่ไหมครับ
แม่นลองจักรอบกัน
ครับลองลองปั่นดูนะครับถูกใจแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับ
<laughs> ครับผม
ครับที่เจ้า รีบมาของเรา นี่ร้านเด็กของเราไป ปั่นได้เลยนะครับมีรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัท เมื่อกี้รอบช้านะตอนนี้จะเป็นรอบเร็วแล้วรอบเร็วบ้างครับ